ภาพซ้ายมืออายุมันสักยี่สิบหก
แรกเลย
ยี่สิบเจ็ดอันเนี้ย
เปลี่ยนเลยเนาะไม่เปลี่ยน
มันไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเลยนะเนี่ย
เลยจริงๆอะ
Rojukiss ครีมต้านแรงโน้มถ่วง clinical grade สุดยอดจริงๆ Rojukiss เนี่ยครับ Face Eye Neck หน้าตาคอเป็นตุดตึงอ่ะจบเลยทีเดียวก็คือแบบสามารถทาใต้ตาได้ทาแบบหน้าทาทุกอย่างคือมันง่ายผลลัพธ์ที่ได้ผิวนี่ก็คือดูยกกระชับ
อือฮะ ครับ
ลดเลือนริ้วรอยให้ดูอ่อนเยาว์มากขึ้นมีส่วนผสม สามสิบ กว่าชนิด
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์นะมีวิตามินเนี่ยที่พี่มั่นใจเพราะว่าเขามีการทดสอบว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้เนี่ยรู้สึกได้ถึงผิวที่ดูยกกระชับลดเลือนริ้วรอยอันนี้อันนี้อันนี้ครีมนี้ดูดูข้างนี้แล้วกันอ่ามันก็ warm ก่อนคือบางคนทาเลยก็ได้
เออ
กันแดดก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกก็คือ สี่บวก
อืม
ถ้าเกิดว่าอยากลองใช้เป็นแบบชนิดซองเนี่ยไปหาซื้อที่เซเว่นก่อนได้ Watson นี่ก็มีนะฮะหรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเนี่ยออนไลน์ครับที่
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท โรจูคิส ดอท คอม นะฮะหรือคุณสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ก็ได้ บอกว่ามาจากรายการแฉเขาจะมีส่วนลดพิเศษให้คือถ้าเกิดพี่จะต้องมาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรสักตัวหนึ่งเราต้องมั่นใจก่อนมั่นใจในตัวผมคุณก็สามารถมั่นใจใน Rojukiss ได้ยืนยันนะครับว่าใช้แล้วดีจริงๆ
อืม